สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟก ซึ่งวันนี้จะมาทำคลิปพีเค้กดีอีกรอบ เพราะว่าผมอยากได้2คลิปนะครับ <coughs> ทุกคนน่าจะชอบเกมนี้ ผมเป็นตัวนกบ้างเห็นไหมผมกำลังวิ่งอยู่ เห็นไหมทุกคนผมกำลังวิ่งอยู่ อย่างเป็นตัวนก โอ้ย เกือบ ดู โอ้ย มีคนโอ้ยไอหมัดนี่ชกเราอ่ะ น้ำยม ช่วยเราด้วย โอเค ไป ฮึด โอเค ผ่านมาได้ง่ายที่สุดฮะ อุ้ยเกือบ อุ้ย ไปเลย ดึงกู yes ชนะ อุ้ย คัพเฮดก็มีว่ะ ไปทุกคนคัพเฮดก็มี โอเค เนี่ยได้39คนเองนะท่านผู้ชม สุนดาน มันนานจังโอเคได้แล้ว อะไร เอ้ยด่านแรกที่นะ โอเคเราต้องทำยังไง โอเค เฮ้ย นี่ทุกคนนี่มันด่านแรดแรดขวิดนี่นะ เดี๋ยวสักหน่อยนี่แหละ คุยกับพ่ออยู่ครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้อยากให้ได้2คลิปนะครับ คลิปเมื่อกี้ก็ทำไปเล่นๆหลายด่านกี่ด่านก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ หนีแรดก่อน อีกเดี๋ยวหนีก่อน Yes ถ้าชอบคลิปนี้คลิปสั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะ ไปก่อนนะ